แต่เรา ฝันเห็นดอกซากุระนะครับ มีคำทำนายฝันว่าดังนี้นะครับ เขาบอกว่านะครับหากครอบครัวใดนะครับที่มีความบาดหมางนะครับหรือครับข้องหมองใจกันนะครับ ไม่เปิดใจให้กันนะครับจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งในไม่ช้านะครับ จงถนอมช่วงเวลาอันทรงคุณค่านี้ไว้นะครับ ส่วนเลขมงคลในคำทำนายฝันก็คือเลขสองสองสองครับแล้วก็เลข สามสองสามครับแล้วก็เลขสี่หกเจ็ดครับแล้วก็เลข เจ็ดแปดแปดครับแล้วก็เลขหกเก้าครับแล้วก็เลขเก้าศูนย์ครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดไลค์การโปรดกดเปย์ของหาอาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตาม ช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วนะครับก็ประมาณนี้ครับดารากับปุกอาจารย์จีเพื่อก่อนหมอดูมินี่ สวัสดีครับ